ไหนไอดิวเห็นวันนั้นมึงส่ง Castle Story มาไหนเกิดอะไรขึ้นจะเล่นกับกูไหมวะ
อะไร Minecraft Listen Story นะ ไม่ใช่
อ๋อกูเห็นมันลดราคา
ก็ซื้อเลยมันมันพัฒมัน
กูกูว่ากูจะให้โอกาสครั้งที่สอง
มันมันเล่นมันพัฒนาจนเสร็จแล้วแต่คราวนี้เรื่องระบบออนไลน์กูไม่รู้เด้อ
นั่น
เอากูไม่เคยเล่นระบบออนไลน์ไงกูเล่นแต่คนเดียวไงคนเดียวมันสนุกดีไงตอนนั้นคอมมึงยังยังแบบเอ่อโซกังอยู่ไงแต่ตอนนี้คอมมึงระดับเทพเจ้าแล้วไงก็ไม่ต้องกลัวแล้วทั้งนั้น
อ้าวเชี่ย จริงไหมครับ
ไม่จริงครับ
อืม
เอางี้ก็เล่น Helldiver สองแล้วแล้วสิ
ใจเย็นวะเล่นไม่เล่นได้นะติดข้อเดียวเลยไม่มีตังค์ซื้อแค่นั้นแหละ
เอาแล้วไหนตอนแรกมึงซื้อแล้ว
ฮะกูขายคืนแล้วกูเอาเงินไปลงทุนแล้ว
เอาก็ซื้อคืนได้
เอาซื้อคืนได้เหรอโอ้แย่จังเลยกูไปซื้อไอ้หน้าเบรกเอาหมดแล้วเพื่อนโอเค
เออ Arena Breakout เกมฟรี
เอาเหรอ
ไอ้คุย
มึงอย่ามาหลอก
<laughs>
ไอ้เหี้ยจู่ๆแม่งก็พูดไอ้เหี้ยกูจะหลุดไอ้สัส
พวกกูไปเอาของเดนกันกูแบบพวกกูเลิกเล่นกันเล่นเนี่ยไอ้เหี้ยกับพินิกเนี่ย
เออกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยเล่นกูเล่นอยู่สองวันไอ้เหี้ยแล้วกูหายวับไปกับตา
มันต้องมี trick มันจะมีสูตร <laughs> พี่นิกสูตรเราคือยังไงนะ
อย่างนั้นแหละไอ้เหี้ย
กูไม่มีเวลาเล่นอะไรเนี่ยไออะไรเนี่ย
ลงทุนสั้นหวังผลระยะยาวอ่ะเคยเคยได้ยินไหม
ใช่
โอ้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 
ตายตายเอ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 เดินโดนเดินกวนเจนจัดโอยอัสตาเกิดเจ็ดเด็ดอดจับ
เอ้ยพี่นิกแม่งโดนพวกวุ้นเส้นล้างสมองเหี้ยฆ่าทิ้งแม่งเลย
เดี๋ยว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 
เด็กมันมาเต้นให้กูดูอยู่นะไอ้เหี้ย
ใจเย็นเฮียกูว่ากูเลี้ยวแล้วนะรถกูเนี่ยไอ้เฮียเมื่อไหร่ไอ้ไอ้เหี้ยเมื่อไหร่เลเวลกูจะสูงกว่านี้วะเฮียกูอยากได้รถที่มันดีๆกว่านี้ไอ้เหี้ยบางคันก็
นี่ เออนี่
oversteer บางคันก็ understeer ไอ้เหี้ยเฮ้ยพี่เอฟ
มีไหม
เอส เอ็กซ์ เหรอ
ใช่ <laughs> อิงจากชีวิตจริง
เนี่ยเนี่ยไอ้
ชิมดิ
ไอ้เหี้ย
ดบดรเนี่ย
อย่าให้มันพัง
ลงลองไงวะ
คืออะไรวะไม่เข้าไม่เข้าใจ
นะพี่นิกจับกันนะมึง
อะไรนะ
Dead by Daylight เนี่ยมีไหม
เงี้ยวไอ้เหี้ย
ไม่มี
เออเนี่ย
ไปเลย
เออเห็นอัปเดตว่ามีผีไทยเข้ามาใช่ไหม
ซื้อมาเนี่ย
ก็ซื้อก็ซื้อ
นั่นแหละเนี่ยที่กูกูกูจะเข้ากลับไปเล่นวงการที่เดิมเนี่ยเว้ยกระสือเนี่ยเว้ยกระสือเนี่ย
เงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว
วีนี้ไว้
ไม่ได้ซื้อ
นี่แหละพี่คือสิ่ง
มึงรู้ไหมว่า
ไว้อะ
ที่ผมอยาก
กระสือ
นี่แหละพี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทำเนี่ย
มันผีจากอะไรมาจากเขมร
ในฝันนะในฝันเป็นกูใช่ไหม
เฮ้ยพี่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 นั่งไปผมเลยดิพี่นิกนั่งกับผม
เออ มันนั่งได้มันนั่งแต่สองคนได้ปะวะไอ้เชี่ยนั่ง
อุ้ย
เฮ้ย
ได้ปะ
พี่ใส่หมวกน็อกดิใส่หมวกน็อกดิ
มัน
ใส่ดิ
เออ
เออโอเคมาเราไป stunt jump เฮ้ยพี่ยกไม่ได้พี่พี่พี่ทวงหลังหน่อยพี่
มันถ่วงไม่ได้
พี่พี่พี่ทวงหลังหน่อยเออ
มันต้องคนขับ มันต้องคนขับเออ
เชี่ย เด็กแว้นบุรีรัมย์โว้เฮ้ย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 
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ๊ยมึงทำไปทำไมไอ้
อะไรล่ะอะไรล่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดไอ้สัสโอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
ผมเผลอปล่อยคัดพี่ผมเผลอปล่อยคัด
มึงทำไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โกลเด้นสปาตูล่า
มึงดู happy ด้วยไอ้เหี้ย
แฮปปี้ดิพี่เนี่ยคือมอไซค์ที่ผมโคตรอยากได้ที่สุดในชีวิตจริงอ่ะ เอ็ม เอส เอ็กซ์ อ่ะพี่นิกอยากเห็นรถมอไซค์ติดไฟปะ
ไอ้เฮียมึงหยุดเลยนะไอ้สัตว์
ไหนเข้าไปดูหน่อยดิ ไม่ใช่เปิดไปปุ๊บเจอพี่กับไอ้แอนแม่งจูบปากกันอยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียไม่เอาไม่เอาเฮีย
ลูกกัน
โอ้
มั่ว
เฮ้ยไหนทำอะไรกันอยู่เนี่ย ฮัลโหล
แบบไปมาเปลี่ยนเสื้อ
มึงซี มึงซีกันใช่ไหม
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไหน ใครมันมั่วเซ็กอยู่ในนี้
เฮ้ย
เฮ้ยแอนมึงจะอธิบายยังไงพี่นิกนอนอยู่บนเตียงอ่ะแล้วมึงกำลังเปลี่ยนชุดไอ้เหี้ยมึงกำลังใส่เสื้อผ้า
โอ้ยควายเอ้ย หาเรื่องให้กูนะเนี่ย
แอน
ผมเสียหายนั่นนี่พี่
เฮ้ยแอนมึงมึงยังไงมึงมึง
กูนอนเฉยๆกูลุกก่อนเลย
แอนมึงอธิบายมาดิ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้มันมีเลือดอยู่ตรงเสื้อพี่นิกด้วยอ่ะมึงอธิบายมา อ่ะ
เอ๊ะ
กูแอบกูแอบบิด
อ่ะเอา
ทั้งไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ่ะเอางี้ถ้าเกิดเล่นเล่นกันตามแบบบทละครแบบผัวเมียหลวงอ่ะเข้ามาปุ๊บเจอคนกำลังกำลังกำลังใส่เสื้อผ้าและอีกคนหนึ่งก็นอนอยู่บนเตียงพร้อมมีเลือด
อ่า กูว่าแปลกๆว่ะ
<laughs> มันน่าสงสัยกินเหล้าได้ไหมเนี่ยเฮ้ยพี่เรากินวิสกี้ได้เฮ้ยพี่จักเป๊กวะโอ้
กินได้กินได้
เออเยอะ
<laughs> ทำไมกูต้องทำตัวเด้งเลยวะ
มันในนี่ character character ไงเออ
จักเป๊กดิ
เออ
อืม
พี่นิกนั่งให้มันสุภาพทีดิ
แบบนี้นะกูทำไงให้มันสุภาพวะเออนี่นะอ่ะกูนั่งละ
<laughs> มันดูไม่สุภาพกว่าเดิมอะมันดูแบบเกร็งๆอะ
อ่านี่ ก็ทำไง character โอเค
เออโอเค เอ้ยเมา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 กูเมากูเมาเอ้ยเอ้ยเอ้ยพวกมึง กูเมากูเมา ภาพกูเลือนลาง
มาแล้ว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 อีกนิดเดียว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 กูรออยู่กูรออยู่ช็อตนั้นอยู่
อืม
กูรอช็อตนั้นอยู่
รออะไรล่ะไม่
พวกมึงจะภาพพวกมึงจะภาพตัดกันเลยไอ้เหี้ย
เอา ก็ดีไงระหว่างรอมึงแต่งตัวกูไม่มีอะไรทำอ่ะกูเห็นเหล้ามันวางอยู่โอ้ <laughs> ทำไมตัวกูต้องดีดทุกครั้งวะไอ้เหี้ยตัวกูงอเลยเนี่ยแอดมึงเสร็จยังเนี่ยเหล้ากูจะหมดขวดเลยเนี่ยตอนเนี้ย <laughs>
ไอ้ห่า
อู้ เราเราจะหมดแบรนด์เนี่ยแอน
Nyari askab.
เราจะหมดแบรนด์ว่าต้องโอ้
กูยัดไม่สุด
เห็นเป็นเหล้าฟรีนี่ยกใหญ่เลยนะมึงเนี่ย
ถอน ต้องถอนต้องถอนต้องถอน
<laughs>
นี่กูนี่มันคอแข็งจริงว่ะ
หมายถึงคอจริงๆ
หมายถึงไปไปแข็งอะนะ
คอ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 
ขนมฟรีกูขโมยขนมก่อน
เหี้ย
<laughs> กูกูขโมยขนมก่อน
ไอ้ห่านี่เก็บทุกเม็ดเลยเว้ย
เอ้าแอนทำยังไม่ไป <laughs> กูขออีกสักเป๊กเลยแล้วกัน อึบ
อึ๊บ
วู้ กูเกลียดแอนิเมชันอ่ะ โอ้ เออ
เฮ้ยพวกเหี้ย
แล้วแบบ ภาพตัดโคตรเหี้ยเลยไอ้สัสไอ้นี่เราเรากำลังขับรถไปไหนกันเนี่ย
บริษัท Facebook อ่ะ
Life Invader
<laughs> ออเมตา
เวต้าเวต้า
เออ
ดี
เบรกดีไหมคันนี้
นี่
เฮ้ยพวกมึง handling ดีกันยังไงทำไมของกูแบบมันไม่ใช่ Forza Horizon สี่อะ
อ๋อกูขับมานานแล้วกูเก่งโอ้ย <coughs>
ไม่ดูดิ handling แม่งกากมากเลยอะ
นี่
ยังไง
อ่ะยังไงฮะ
มันต้องอ่า sneak เข้าไปหรือจะไม่ sneak ก็ได้ตามใจพวกมึง
ไอ้รถคันนี้ยังไง
อ่ะอ่ะ
จอดไว้แต่
รอจอดรอจอด
อืมกูจอดแม่งข้างหน้ากูนี่เฮ้ยเดี๋ยวนะมันขาวแดงนี่ต้องจะไปนิดหน่อย
<laughs> ไอ้เหี้ย
sneak ก็ได้ไม่ sneak ก็ได้แล้วแต่
เอ้ย ทอมมี่เองจะโลทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
Hitman Ready or Not เหรอ
ไม่ใช่
อืม
เอส อี เอาแล้วไอ้เหี้ยแล้วแฮกไงวะกูลืม
อ้าวเฮ้ย
เอ้า
อ๋อลายนิ้วมือลายนิ้วมือ
ใครใครนาว
ไม่ A B B B D
ใครวะ
คือใคร
จอมัน
เหี้ยทำไงวะ
เอง เหี้ยไม่รู้อ่ามันมีน่าจะมี tutorial ให้อยู่แหละ
ไม่มี
พี่เช
อ๋อ
อ๋อคือรู้แล้ว
ไม่รู้อ๋อ get แล้ว get แล้ว get แล้วอ๋อพวกมึงเคยทำไอ้ไอ้เชื่อมคำในสมัยตอนอยู่ประถมปะ
ไอ้เหี้ย
แบบนั้นแหละ <laughs> นั่นแหละมันมันนั่นแหละมันมันคือการเชื่อมคำแบบนั้นแหละ
กูได้เหี้ยอะไรเลย
อ๋อเราต้องไปแฮกอีกสองจุดนี่หว่า
ต้องขึ้นไปชั้นบนและชั้นบนเนี่ยแหละคือจุดที่ยาก
เฮ้ย
รู้ได้ไง
รู้ได้ไง
เพราะกูลองมาแล้วไง อือ
ยื้อ ยื้อยื้อหลบไป
เปี้ยง
โอเคนายยิงปลอดภัยคนขายติดคุก
ไม่เห็นจริงเหรอ ตรงหน้ามึงเลย
<laughs> เพื่อนแม่งนอนอยู่ตรงหน้าแม่งยังยืนแม่งยังยืนแบบ <laughs> ยังยืนแบบเออวันนี้กินอะไรดีเพื่อนกูหายไปไหนเนี่ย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 ดูดิเมื่อกี้มันหันมาทางเราด้วยเว้ยมันไม่เห็นเราได้ไงวะ
กล้องมันหมุน
มองไม่เห็นกู
ถึงเห็นถึงศพมันไหม
ทำ ทำไงดีวะ
เอา
เอ้าแต่ยังไงเอ้าแต่มันก็ไม่ขึ้น alert เด็ก
เฮ้ย อะ
เอาเลยแล้ว
อ่ะโอเค alert แล้วเอาหรอก
โอเค
alert เพราะพี่นิก
โอเคผ่านละหนีหนีหนี
หนีทางไหนอะ
ทางเดิม
ทางเดิมตอนที่แล้ว
ลืม ลืม
ออกเลยมัน alert แล้ว
วู้ฮู้
เฮ้ยเดี๋ยวโดดกันเลยเหรอ ไปด้วยพี่โอ้ย แล้วอีรถ อะเอาไง
Security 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 อัพ
รถคันไหน
คันไหนก็ได้รีบวิ่งอ่ะ
ไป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 พี่พี่พี่ขึ้นมาขึ้นมาเร็ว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 ไปกับผมไปกับผม
เอาแล้วน้องพี่พี่จะเตือนไว้อย่างหนึ่งนึกว่าเรามีแขกไม่ได้รับเชิญตามมาอยู่ประมาณอ่าหนึ่งคันรถ
เออ
ไอเอ็นน่ะเหรอ
ไม่เป็นไรผมรังทายอยู่
เออ ไม่ใช่เอ็นเนี่ย้
เอ ยพี่ควรไปทำโชคหน้าใหม่นะจริง
โอ้ยกูกูแต่งมาดีแล้ว
ๆมันดีได้แค่นี้เหรอ
โอ้ย
เอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันดีได้แค่นี้เหรอ
ไอ้ขวย
ไอพี่แต่ข้อดีของเราก็คืออะไรรู้ปะก็คือ
ครับ
เรารอดแล้วเออ
เออ
ที่เดี๋ยวเราแค่แบบไป ไปไปถึง
เออ ไป
มันยังไม่รอดต่างหากไอ้เหี้ยมันตรงกู
อ้าวเฮีย
ไอ้เหี้ยจอห์นวิก
อืม พี่นิกทวงหลังพี่นิกทวงหลัง
ถ่วงเหี้ยอะไรวะ
ทวงหลังพี่ทวงหลังทวงหลัง
เอาเอาหนึ่งสองสามอืดอืด
ยกไม่ขึ้นพี่ยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้น
อืด มึงมึงกด control ดิสัตว์
กดแล้วเนี่ย
มึงมึงต้องแบบผ่อนแล้วก็ค่อยๆพุ่งอ่ะ ผ่อนแล้วพุ่งอ่ะ ทุยพุ่งกดพุ่งไปเลยไอ้เหี้ยเออ
อืม
เอออย่างนั้นแหละเออ
อืม เฮ้ยพี่พี่พี่ตำรวจจับเด็กแว้นพี่พี่ตำรวจจับเด็กแว้น อืมอืมเหี้ยแค่ เหี้ยโคตรร้อยเลยกู โอ้ เหี้ยสนุกที่สุดเท่าที่เคยเล่นมา
นี่คือสิ่ง นี่คือสิ่งที่มันอยากทำในชีวิตจริงกับมอไซค์กูไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
แน่นอน นอน
โอ้ย
โอ้
พี่ไม่เปิดไฟเลี้ยวอะ
อะไรนะ
อ่า
ได้เล่นโกลเด้นไหมช่วงนี้
เปลี่ยนได้ไหม
ใช่
ฮะ
โอ้ยแล้วแต่งตัวงี้เลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นสปาทูล่า
เว้ยเว้ยเว้ย
เดี๋ยวพี่พี่พี่นิกถอดอย่างนั้นเลยเหรอ
อะไรนะ
อ่ะมึงดูกูดูกูจะถอด
มึงได้เล่นโกลเด้นสปาทูล่าไหมช่วงนี้
เออ
อืม
ไม่ได้เล่นแล้วช่วงนี้
จริงเหรอ
เฮ้ยไอเอสมันเป็นในนี้ป่ะไอมันมันเหมือนโลโก้เอสตันมาตินอ่ะ
แอนตันมาตินเออ
เออ
เออของกูจะเป็นอะไรวะเฮียตื่นเต้นว่ะ
เออ
เฟอร์รารี่เปล่าวะ
สีแดงไม่มีโลโก้ไม่มีอะไร
เฮ้ยเอาไม่มีโลโก้ เดี๋ยวนะภารกิจเราคืออะไรนะลืม
ฆ่ามันเอ้ยจับเป็นมันให้ได้ผู้ผิดนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราต้องเอารถตู้คันนั้นมาแล้วกูก็ลืมเอามา
อันนี้คือเราเลือก
แจ๋วอ่ะ
อันนี้คือเราเลือกรถได้เลยใช่ไหม
ได้ครับเอาคันไหนคันเอาเลย
หน้าไม่สวยสักอันเลยวะเฮีย
พี่ขับเอวันเกเรแล้วกัน
กูขอ ปั๊มมันชนมัน สู้กัน มั่วกัน
เอาอ๋ออ๋อไอ้นั่นแหละนั่นแหละ
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันหนังเดอะฟาสไอ้สัส
โอ้ย
รอไปยังรอไปยัง
ยัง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 
ไลแอนเหมือนนี้แหละเหมือนเหมือนนี่แหละของอะไรว่า B B W อ่ะ
เออ
โอ้โอ้
มันสวยกูชอบสีมันเฉย
บล็อกไว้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 
เอออย่างนั้นแหละ
เรียบร้อย
นั่นแหละ
เราต้องออกไปล่าข้างนอกต่อ
ฮะ
อืม
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้
โอ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูขี่นำเลยไอ้สัตว์
เหี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้ แล้วแต่แล้วแต่กล้องคนแล้วแต่กล้องคน
ตามตามตาม เออมึงล่ามันได้ไหมกูจะไปเอารถ
ยัดแม่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
อ๋อนี่ไงมันบอกอะไรอะไรแฮมเมอร์อะไรรถมันเนี่ย
ฮัมวีโอ้ย
โอ้ยรถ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 
ดูดิกูยังแม่นอยู่ไหม เหี้ยฝีมือกูไม่ตกตัว
เอาเชี่ย you have storage เอาเชี่ยแล้วไง
เฮ้ยหลบมันลงแท็ก นี่ไง
ไปเหี้ยจักรยาน
เฮ้ยยิงอาวุธมันยิงมือมันยิงมือมัน
มือเปล่ามือเปล่า
โอ้ยเบรกเบรกเบรก
มือเปล่าอะ
โอเคเรียบร้อยเรียบร้อย จับจับจับเลยจับเลย
เรียบร้อยนี่คือยังไงวะ
อ่ะ
คือคือมันตายหรือมันยังไง
ยิงมือมันได้เออ
อ๋อเนื้อเนี่ยมันตาย
ยิงปืนถ้าเพราะมันไม่มันไม่ใช่เรดเด้งไงเราไม่สามารถยิงปืนมันโดยตรงได้แต่ถ้ายิงได้ก็โคตรเก่งเลย
อย่างนั้นแหละ
เอาแล้วกูขับ
อ้าวเอากูขับ
เอาเดี๋ยวกูไม่ได้ขับเดี๋ยวกูเดี๋ยว
ทีนี้ครับ
ไม่ต้อง
วู้
ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเอาห่วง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 
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้ไอ้กูเปิดท้ายได้ไหมวะไอ้เหี้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
ไปได้ไปได้
ได้ไม่ได้เปิดท้ายมันก็หนีดิเฮ้ยเป้าหมายเป้า
ไม่ได้ใช่ไหม
เออ
หมายข้างหน้า
โด let's go bro
กูอยู่คนละฝั่งไอ้เหี้ย
ไม่ต้องห่วงโดจะตัวจะปลอดภัยอย่างแน่นอน
จากอะไร
ทีนี้ระวังขวา
โอ้โดโด
บอกว่าระวังขวา
เฮีย
ระวังกูเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปโดอยู่ขวาต้องระวังขวา
เอาโด โดโดโดเอา
เฮ้ยมันกำลังมา
ทางนู้นทางนู้นโด
โอ้ยโอ้ย
โน
มาแล้ว
โน let's go
เดี๋ยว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 กูมีแผนที่ดีกว่าพวกมึงไปก่อนเลย
อะไรพี่นิก
โอเคกูรู้เลย
กูมีแผนที่ดีกว่า
โอเคกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยบัสซิ่ง
ลอสซานโตสทรานสปอร์ต
ไอ้มันมี Google Form อะของของเขาอะ
อุ้ย เหี้ย
อ๋อ แค่ตามลิงก์นั้นเลยตามลิงก์ที่เขาให้
คุยดู
เดี๋ยวลอง
โอ้
เดี๋ยว
โอ้
แล้วมันเกิดเรื่องเหี้ย เอา
โอ้
ตัวรองแล้ว
รถกูโดนชาปนกิจเลยสัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ผมขอโทษ
เออเดี๋ยว
ผม
กูโทรหา
ไอ้ตอนนี้พี่ต้องได้ประกันแล้วจริง
ไอ้เหี้ยโดไอ้สัส
เดี๋ยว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 ผมซ่อมให้เดี๋ยวผมซ่อมให้เดี๋ยวผมผมมีปัจจัยอยู่พี่
ตึมตึม
เดี๋ยวระเบิดเลยเหรอ
โอ้ยมึงจะต้องถาม
ถามจริงเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
กูขับรถมาแล้วแล้วเดี๋ยวปุ๊บกูเห็นพี่นิกเออกูก็จะไปดูว่าแกไปไหนแล้วเดี๋ยวปุ๊บแกแม่งอยู่ๆก็เบรกแล้วกูแบบกูมาด้วยความเร็วสูงพี่จาก เอ็ม เอส เอ็กซ์ พี่แม่งกลายเป็น กลายเป็นซาก
อยากเล่นวะอยากเล่นอยากเล่นด้วยวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายเซลฟี่ไว้เลยอ่าโอเค
มาวะ
หกสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสอง เออ save to gallery
พี่แล้วแล้วแล้วจะเอาไงกับกับรถพี่อะ
อ๋อพี่โทรหาประกันแล้วประกันเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหาคันใหม่ให้
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เคลมให้นะ
เคลมให้
ไม่ใช่เข
โอเคพี่ดีไปดีไป
ไม่ใช่เขมรนะเกมไม่ได้
เออไอ้เหี้ยเอ้ย
ประกันไม่รับยุคที่นี่นี่
<laughs> พี่ปิดประตูรถผมด้วย
ก็มา
เออโอเค
เออ
ลังรัก
อืมโอ้ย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 ชืบ
<laughs> ทำไมรถเป็นเหี้ยขนาดนั้นพี่
ก็เอ่อทางด่วนทางด่วนมันขรุขระนิดหน่อยอะเออ
จากฟ้ากับกายฟ้าหายกลายเป็น
มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมแบบงัดให้
อะไร อะไรอะไร โอ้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 
อืม นี่เนี่ยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยช่วงล่างพี่แบบเหี้ยไปหน่อยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมจูนให้
ไหนจูนี่ตบที่ตบที่เออตบทีเออเด็ดเออเด็ดเออเด็ด
อืม อืม อืมเอ้ยพี่ผมว่าหลังคารถพี่อะแบบมันมันไม่ได้มันต้องไล่เบามันต้องไล่เบา
ครับ เออ
อืม
เด็ดเด็ดเออ
ไล่เบา
ไล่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 
ไล่เบา
เออ
นี่แล้วมันต้องมันต้องเฉือนออกนี่ มันต้องเฉือนออกโอ้ยโอ้ยใครแม่งกระเด็นลงไปไปเนี่ยเหี้ย
โอ้ย
บอททอมดอลลาร์ อ้าวอันนี้ไม่ใช่เหรอ
มามาใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยอมแล้ว
จับเลยแอนจับเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยกูต้องไปโหนลาวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ช่วงช่วงเวลาสุดเลวร้ายของไอโด
กูนั่งกับมันได้ไหมไอ้เหี้ยเออเอาเอากลัวปืนจ่อมันก็ได้นะจริงๆ
เงียบ
อ้าว
อ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
หลุดเหรอ
ไม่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 กูไม่ได้ออกไปด้วยอ่ะกูต้องหาทางออกเองเราไม่มีเดทไอเหรอ
ไม่มี โทษนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเงินรัฐบาลกูเข้าแล้ว
นี่หรือเปล่านี่ไงเจอแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่หรือเปล่าเนี่ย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 มันถือ
เฮ้ย
โอ๊ย
ปืนอยู่เนี่ย เนี่ยเนี่ย อ้าวใช่ด้วยไอ้เหี้ย
ยิงมือ
นี่นี่นี่ fifty cent fifty cent fifty cent
หยุด หยุด หยุดกูบอกให้มอบ
หยุด
กูบอกให้มอบ
ยอม ยอมไหม
กูบอกให้มอบ
ยอมไหม
fifty cent
กูบอกให้มอบ
ยอมไหม
fifty cent fifty cent
สีเขียวเป้าหมาย
ไอ้เหี้ยแต่งตัวอย่างกับสวัสด
เออหน้า เออหน้าเหมือน fifty cent อยู่นะไอ้เหี้ย
แล้วกูจับแม่งเลยจับแม่ง
กูไปเห็นในนี้มาน่ะอะไรวะมันมีคนทำเสื้อน่ะแบบมันไม่ใช่ fifty cent เนี่ยแต่มันคือเป็น fifty rupee อ่ะ
จะจะขึ้นรถคันอื่นตามไปไหมหรือว่าจะขึ้นกับกู
เดี๋ยวตอนนี้มึงอยู่ไหน
รถไหน ข้างล่างข้างล่างไหนไหน
อยู่ข้างล่าง ไม่ต้องมีคนตามแน่ นั่นไงกูพูดไม่ขาดคำ
ขึ้นข้างหลังได้เออเอากูขึ้นไม่ได้
อ่า
ไม่ได้
กูกูกูกระบะซิ่งแล้วกัน
โอ้ยปลาดุกเอ้ย เอ้ยทำไมมึง แอนพี่ขึ้นไม่ได้ เอาขึ้นได้แหละไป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 
เร็ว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 
กูมาแล้วเออ
อู้ ไอ้เหี้ยแก๊งซีเจ
ไม่ใช่
เราตามคุ้มกันนะมันไม่ตามมันนำไปแล้ว
มึงก็ต้องไปไปก่อนดิเออ
ช่วยโคบี้
เฮ้ยเดี๋ยวรถไอ้เดี๋ยวนะแต่รถคุ้มกันมันก็ควรที่จะนำขบวนก่อนไม่ใช่เหรอวะ
ได้หมดแหละ
ช่างมันเถอะ
แล้วแต่มึง
เอาเอ้ยออกไอ้เหี้ย วี ไอ พี จะส วี ไอ พี จะเดินไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไม่ใช่แล้วเกาะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ไอโดดโดนล้อม
กูกูกูรับหน้าเองกูรับหน้าเองพวกมึงไปก่อนเลย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน
เกาะกูหมด
เออระเบิดใครวะไม่ใช่ระเบิดกูด้วย
เออพี่นิกระวังนะ
พี่หย่อนไข่ไว้ระวังด้วย
เฮ้ย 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 อย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
อย่าทำเช่นนั้น
อย่าทำแบบนี้
โอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้า
โอ้ กูลืมไปว่าแบบวงเลี้ยวรถล้อกูมันไม่ดี
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำแบบนี้
อย่าทำเช่นนั้น
เฮ้ยเติ้ลมึงมึงทำเสียงเหมือนนี้อ่ะไอไอมอร์ตี้ดิอ่ะ
ไม่นะ
อ๋อ
ก็ใจดีจะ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 ปูปูปูอ้าวลาลา
หมอ
อ้าวมอร์ตี้
ตอนนี้
แม่งเอ้ยอัมเบอร์มันกูโคตรเลย
ไปเจอที่เออถ้าใครเคลียร์อะไรเรียบร้อยก็ไปเจอที่จุด
ผมจะเสร็จแล้ว
ไอเติ้ลไม่ใช่โอ้มอร์ตี้ผมจะเสร็จแล้ว
สำนักงานใหญ่ เฮ้ย